นี่คือที่ชาร์จไฟนะครับ ที่ชาร์จไฟไฟไม่เข้านะครับนะ ไฟมันไม่เขียวไม่แดงไม่อะไรเลยนะครับ มันเป็นที่ชาร์จไฟ ลิเธียมไอออนนะครับ แบตข้างในเนี่ยลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย 21.6 โวลต์ 2 แอมป์ อะไรก็ไม่รู้ล่ะเนี่ยนะ <laughs> ยี่ห้อ greenworks ว่ากันไปนี่ครับ นี่ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวน็อตเป็นแบบ star นะครับนะ star หัวดาวนี่ไม่ต้องไงนี่หัวดาวครับแกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ ด้านหลังด้านล่างก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไฟออก 24 โวลต์ 3 แอมป์นะเนี่ยครับนะโอเคนะ ทีนี้อาการไฟไม่เข้าแกะเครื่องออกมาเห็นเป็นแบบนี้ พอเห็นเป็นแบบนี้ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้นะครับ ก็สายที่เห็นนี่คือสายตรงขั้วนี่นะครับนะ โอเคครับ ทีนี้ เครื่องอยู่ในสภาพใหม่มากนะครับ ใหม่มากๆเลย ก็น่าจะขันต่อไปตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนะครับ นะครับมี น็อต2ตัวนะครับ ที่ขาวๆที่เพื่อนเห็นเนี่ยนะกาวนะครับกาวที่เขาเอาติดยึดสายไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุดไม่ให้มันขาดนะ โอเคเลยทีนี้ อุปกรณ์อยู่ในสภาพสวยงามนะครับ ทุกตัวเลยนะครับสวยงามอย่างมากเลยครับ ด้านล่างของวงจรไม่สวยนะครับนะ ไม่สวย เป็น เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วเราไม่ล้างนั่นเองนะครับ ไม่สวยนะครับนะ คุณพี่บอกว่าได้รับพัสดุแล้วโอเคนะครับ ส่งข้อความมาจากสารคามนะครับโอเคนะครับ คุณพี่ ทีนี้นะครับผมกำลังอัดคลิปวิดีโออยู่นะพี่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ ทีนี้ นะครับ มันจะมองไม่เห็นนี่ไงไหมเห็นไหมครับ มันจะขาวๆอยู่แบบเนี้ยนะครับนะแล้วทีนี้เดี๋ยวผมล้างก่อนทีนี้ เราอยากจะรู้ว่าเครื่องมันทำงานหรือไม่อย่างไรนะครับในกรณีของ ถ้าเกิดว่าเราเป็นช่างมือใหม่ถ้าเกิดว่าเป็นตาม step เราก็คงจะต้องมาวัดในส่วนของปลั๊กไฟนะครับว่าขาดหรือไม่อย่างไรนะ มันเป็นแบบนั้นแต่ในส่วนของช่างวิทย์เลิงทา ก็คงจะพาเพื่อนทำลัดขั้นตอนการวัดปลั๊กไฟไปก่อนนะครับไปเลยนะครับเนื่องจากว่าการวัดปลั๊กไฟมันทำให้เราเรียนรู้แล้วมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามันไม่ทันกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนที่มัน ที่พอที่ทันกินได้นะเราก็คงจะต้องมาดู C filter ไฟ อย่างเช่นในเครื่องนี้นะครับ120 ไมโครฟารัด400 โวลต์เราจะวัดที่ขั้ว C ตัวนี้เลยว่ามีไฟ300มาหรือไม่อย่างไร ถ้ามีไฟ300มาก็แสดงว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มาจากปลั๊กไฟ line filter ไดโอดดีหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเราจะสรุปง่ายๆแบบนี้ เราไม่ต้องไปวัดเหมือนไอ้ ที่เขาสอนกันปี1ปวช นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมเสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟแล้วเนี่ย เสียบปลั๊กไฟแล้วเนี่ย นะครับทีนี้ตั้งมิเตอร์600โวลต์ DC แบบนี้นะครับเพื่อที่วัดไฟ300โวลต์หากมี เห็นไหม เห็นไหมมันมีไฟแล้ว ถ้าแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่มาจากปลั๊กไฟรวมไปจนถึงอุปกรณ์พวกไดโอดอะไรต่างๆดีหมดเลย แล้วทีนี้มาดูไฟค้างไหม นี่คือหลอดไฟ โอเคนะทีนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับถอดปลั๊กแล้วมีไฟค้างไหมนะครับ นะมีไฟค้างไหม นะมีไฟค้าง มีไฟค้างแบบนี้เกิดจากอะไรครับเพื่อน มีไฟค้างแบบนี้ มันมีความหมายว่า ภาคจ่ายไฟทางด้านกาวร้อนในส่วนนี้ยังไม่ทำงาน นะครับ ICPWM อาจจะยังไม่ทำงาน R start อาจจะขาด MOSFET เสียได้ไหม MOSFET เสียก็เสียได้แต่ไม่เสียในลักษณะของการช็อต เพราะว่าถ้าเกิดเสียในลักษณะของการช็อตฟิวส์มันต้องขาดนะครับ วิเคราะห์ได้ดีเลยว่า ทีนี้เรามาหาจุดเสียกันดีกว่า ใช้มิเตอร์แบบเข็มก็ได้ เพื่อที่จะวัดแล้วจะได้ดูเข็มด้วย โอ้ยมันแต่มันไม่ค่อยได้การนะเพื่อนนะ ก็คือมัน ไม่เป็นไรนะครับนี่เลย นะเพื่อนบางคนบอกว่าให้ช่างวิทย์พูดช้าๆหน่อยมันจะได้ตามทัน ถ้าพูดช้าเกินไปบางทีมันไม่ทันกินนะเพื่อนนี่ ถ้าอยากฟังช้าๆก็ เพื่อนก็ลองใช้วิธี ทำให้เสียงมันช้าหน่อยแล้วกันนะโอเคนะครับ อย่างนี้แหละช่างวิทย์พูดนะครับ แฟบนี่ครับ คูณหนึ่งนะเพื่อนนะโอเคนะ แล้วทีนี้ว่าอะไรครับวัดการช็อตของ MOSFET ผมบอกว่าไม่ช็อตแน่นี่ดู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  ดู คราวนี้คัด drain คราวนี้คัดซอสนะครับดูนะครับนะขึ้นค่าไม่ขึ้นค่า ขึ้นข้าง โอ้ยไม่ขึ้นข้างไว้ตัวนี้ ต้องเอาขาสีแดงนะครับต่อ ขึ้นข้าง สลับข้างไม่ขึ้นนะครับนะ ไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่า MOSFET มันดีอยู่เห็นไหม ทีนี้ อะไรวะเนี่ยอ้าวตัวนี้คือไฟที่มาจากในส่วนของ เห็นปะล่ะนะครับไฟที่มาจาก C นี่ขั้วบวกของ C นะเนี่ยดูนะครับนะ นี่นะนี่นะ ปั๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ ลายวงจรไม่ขาดข้ามขดลวดมาไหนอ่ะมานี่ปึ๊บ ไม่ขาด มาไหนมาขาเดนของ MOSFET ปึ๊บไม่ขาด เห็นไหมครับแต่ทีนี้ไฟก็มาปึ๊บมาที่ขาเดนขาซอสก็เตรียมพร้อมที่จะลงกาวนี่ขาซอสนะขาซอสเห็นไหม ขาซอสก็จะต่อผ่าน R เนี่ย นี่เห็นไหม R 27 R 270 270 R ก็คือ 0 0.27 โอห์มนี่นะ ก็จะผ่าน R ตัวนี้ อันนี้ก็คือขาซอสนะเพื่อนนะขาซอส ผ่าน R 0.27 มาลงขาลบ เฮ้ยR ขาดแล้วเนี่ย อุ้ยมัน R ขาดนั่นครับ R ขาดอยู่นะครับเดี๋ยวนะ ว่ามันจะเห็นหมองมันเสียแล้วพี่น้องแม่งว่าสิอธิบายไปหลายกว่านี้อยู่ ขาดบ่ ค่า 0.27 ให้ดูนะ ครับนี่ใช้เสียงนะครับ ดูนะครับดูนะเพื่อนนะเฮ้ยน่าจะเห็นตัวเสียแล้วไหม นี่ครับ นะครับนะแล้วทีนี้ขั้วลบของ C นะครับ ผ่าน R 0.27 มาที่ขาซอส ไม่มีเสียง R 0.27 มีปัญหานะครับเดี๋ยว เจอตัวเสียแล้วเหรอ จริงเหรอ ผมกำลังจะอธิบายมาถึง PWM นะเดี๋ยวนะ เจอตัวเสียแล้วเหรอ R 0.27 นะครับ วัดแล้วไม่มีโอห์ม มัดแล้วไม่มีเสียง ทีนี้สิ่งที่ผมได้มาก็คือ R กระเบื้องตัวนี้นะครับ 0.2 โอห์ม ขาดปะวะ ใช้เรื่องทานนะครับจะทำการวัดตัวต้านทาน 0.2 โอห์มตัวนี้ และจะทำการเอาไปใส่ 0.27 ตรงนั้น ไม่ขาดนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าตัวต้านทานตัวนี้เป็นสาเหตุแห่งการที่ไฟไม่เข้าจริงหรือไม่ แล้วก็ วงจรจะสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ เอาเดี๋ยวดูจะชัดก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยว เพื่อนไม่เข้าใจนะครับ เห็นไหม มันกลับหัวหน่อยนึงนะเพื่อน ช่างอิเล็กทรอนิกส์เรามีความสามารถทางด้านการอ่านลายวงจรไม่ว่าจะกลับหัวมาอย่างไร หรือว่าจะปิ้นท่องมาแบบไหน ช่างอิเล็กทรอนิกส์สามารถที่จะอ่านวงจรออกและรู้เรื่องนะครับทั่วโลกเลยนะครับ ปานนั้นเหรอ ปานนั้นนะครับ คุณจะใช้ภาษาอะไรมาก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเห็นวงจรและเห็นการทำแบบนี้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์จะเข้าใจนะครับ เพราะว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่คนกระจอกนะครับนะ มันเป็นกี่ขี่ได้พี่น้อง หากหมาโอ้ยโมแมน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ในตัวของเพื่อนนั้นไม่มีเนี่ย เพื่อนจะดูผมไม่เข้าใจตั้งแต่คลิปแรกจนยันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แต่นี่หมายความว่า เพื่อนๆมี IQ ที่สูงมากนะครับ นะ แล้วก็มี IQ ที่สูงแล้วยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆก็มี EQ ที่สูงมากนะครับ เอาจริงนะ IQ คือ ความฉลาด EQ คือความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับ บางทีช่างวิทย์พูดก็อาจจะไม่ค่อยจะเข้าหูนะครับ แต่เพื่อนๆก็อดทนแล้วก็ฟังมาจนถึงจุดนี้ได้ ก็ถือว่า เพื่อนๆนั้นเป็นคนที่มี EQ ที่สูงมากแล้วนะครับไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ ช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะ แล้วก็ช่างอิเล็กทรอนิกส์นี่เป็นคนที่อ่านขาดหลายอย่างเลยเนี่ย โอ้ยคือคักเถอะวะ <laughs> คนที่มาดูคลิปผมทำไมคักเถอะวะโอเคนะครับทีนี้จะทำการเสียบปลั๊กต่อไป เพื่อจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันมีควันไหม ไม่เห็นมีควันเลย ไม่เห็นมีอะไรวะโอ้มีไฟแดงขึ้นนะดูจริงจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะนี่นะ ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ยเห็นไหมมีไฟแดงถอดปลั๊กแล้วมันยังแดงอยู่นี่ไหมแดงเลยไหม แดงเลยที่นี่เนี่ยโอ้ยง่ายวะเอาดูนะดูนะเห็นไหมแดงนะเนี่ย ถอดปลั๊กแล้วเนี่ย ถอดปลั๊กก่อนไฟมันยังค้างอยู่ที่ 4ไง ก็จริงป่าวะ ชาร์จได้ไหมนะครับเรามาดูกันนะครับ โอ้ชาร์จแล้วมันอย่างเงี้ยต้องถอดปลั๊กแล้วเนี่ยเสียบปลั๊กนะครับ เฮ้ยมันเข้าไปวะ power สีเขียวนะครับชาร์จสีแดงนะครับ ถ้า full ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับทางด้านนู้นนะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับเพียงแค่นี้เพื่อนก็รู้ว่า เครื่องทำงานแล้วนะเพื่อน จำกัดกระแสในขาซอสขาดนะครับ R ที่ขาดคือ 0.27 นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนเพื่อนไม่สามารถที่หา R ค่านี้ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนหาได้เพื่อนใส่ไปนะครับแต่ถ้าเพื่อนหาไม่ได้เพื่อนเปลี่ยน R ตัวใหม่เป็น R ตัวที่วัตต์สูงขึ้นนะครับแนะนำว่าให้เป็นตัวที่ มีวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับเพื่อน เนื่องจากว่าตัวที่ใส่มาในวงจรนั้นเป็น R แบบชิปแบบนี้ การระบายความร้อนอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับ แนะนำให้เพื่อนใช้ตัวต้านทานที่ แบบใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่ R ชิปแบบนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่งผมก็จะได้ทำการดังกล่าวแต่ในที่นี้เวลานี้จะทำการถอด R ชิปตัวนี้ออกมานะครับ โดยการให้ความร้อนทั้งสองข้างของตัว R แบบนี้ โดยการใช้หัวแรง นะครับ กดให้มันร้อนเพื่อที่จะละลายกาวตรงใต้ท้อง R ตัวนี้ แล้วมันก็หลุดออกมาแบบนี้ โอเคไหมครับเพื่อน ง่ายมาก แล้วทีนี้เราจะใส่ตรงไหนนะทีนี้ ใส่มองใดแล้วไหม แน่นอนอยู่แล้ว มันไม่มีที่จะใส่ แต่ในส่วนของช่างงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นงานที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ดัดแปลง แล้วก็แก้ไขวงจรได้ด้วยนะครับ มันก็เลยง่าย จะทำการเจาะ แผ่นปริ้นวงจรเพื่อใส่ตัวต้านทานด้านบนแล้วเอาขาตัวต้านทานลงมาด้านล่างง่ายมาก เดี๋ยวนะครับผมหาอุปกรณ์มาทำก่อนนะครับ ถ้าเจาะเลยเจาะไม่ดูไม่ได้มันจะทะลุ C ดูตรงนี้ C มันถึงนี่ใช่ไหมกดเจาะนี้นะ เจาะนี้เลยนะโอเคไหมไม่น่าจะมีอุปกรณ์ตัวไหนอยู่นะ เจาะนี้นะ ไว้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 สว่านหักแล้วนะครับ นี่นะ น่าจะโอนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ พื้นที่มีจำกัดนะครับด้านบนมีจำกัดเพราะว่ามันติดกาวติดตัวไหลนะครับ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าการที่เราสามารถที่จะดำเนินการในการเจาะแล้วก็เอาอะไหล่ไปไว้ข้างบนนะครับ พวกนี้เราสามารถต่อสายโยงสายได้นะครับ จุดนี้นะเพื่อนนะ ทำได้นะครับ ช่างมือใหม่นะครับดูไว้ แต่ช่างมือเก่าโอ้ยจำหนิงก็ไม่ได้เบิ่ง โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนช่างไม่เป็นไรเพื่อนช่างบางคนยิ้มนะครับผมบอกเลย กล้าทำ <laughs> จริงๆแล้วก็มีคนทำคลิปหลายคนนะครับ R ที่ใส่คือเนี่ยเลยนะครับ 0.2 ตัวนี้เลยนะครับ มันจะมี 0.2 0.25 นะครับ ที่เราสามารถที่จะซื้อได้นะครับ 0.27 หายากมาก นะครับ 0.2 จนถึง 0.27 ห่างกัน 5% แม่ 7% นะครับ ใส่แทน 0.27 นะครับ ซึ่งจุดที่ผมเจาะเนี่ยครับ ผมกล่าวไว้ว่ามันมีกาวเนี่ย มันมีกาวตรงเนี้ย เขาขูดออกนะครับเขาขูดออกได้นะครับ แบบนี้ได้นะ เห็นไหม นะครับ ง่ายมาก โอ้ย มันคับแคบนะครับ ค่อนข้างคับแคบนะครับเพื่อนนะ แต่ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานแน่นอนนะครับ เพราะผมเจาะอย่างดีเลยเนี่ย เล็งอย่างดีนะก่อนจะเจาะนะครับนะเพื่อน บางคนบอกว่าโอ้ช่างวิทย์ทำไมทำคลิปยาวจังเลย พูดไม่หยุดเลย ผมบอกเลยนะครับเพื่อน เนื้อหาในวิดีโอเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่ สร้างภูมิปัญญา แล้วก็ สร้าง เขาเรียกอะไรอ่ะสร้างความรู้นะครับ จะไปตัดออกเพียงน้อยนิดมันก็ไม่ได้ บอกเลย ตัดออกก็ไม่ได้ นี่เห็นไหม ตัดออกนี่หายเลยเนี่ย ความรู้ไปต่อยอดหายเลยเนี่ย ถ้าผมตัดออกนะ บางคนนี่ดูจนถึงขั้นสุดท้ายเลยเนี่ยดูเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยบางคนจำได้แม้กระทั่งผมพูดอะไรได้ซ้ำไปโอ้เห็นไหม ดู ดูขนาดนี้เลย นี่นะครับถ้าได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ขาตัวต้านทานที่ผมเจาะแล้วทะลุขึ้นมา ผมจะพับลงมาที่แผ่นวงจรตัวนี้เลย เนี่ยเห็นไหมครับแล้วตัวนี้ผมจะพับเลย นี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ซึ่งจริงๆก็ข้ามได้นะครับตัวนี้ นะครับ แต่ก็มีหลายคนอยากจะดูจนละเอียดใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ละเอียดเนี่ย มันจะทำตามไม่ได้ นะครับเพราะว่าผมเน้นไปตรงที่ว่าให้ช่างมือใหม่สามารถที่จะทำตามผมได้ ทุกอย่างที่ผมแนะนำไปมันมาจากของจริงนะเพื่อนมันมาจากเครื่องจริง การทำงานจริงๆนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่จกตานะครับ ถ้าเป็นเหมือนกันเสียตัวเดียวกันได้จริงๆนะแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แต่มันมีโอกาสที่มันจะเสียไปมากกว่าที่เห็นอีกนะฮะ แต่ของผมมันหยุดอยู่แค่นี้ไง จริงๆผมจะอธิบายการทำงานของ PWM ตัวนั้นด้วย แต่คลิปนี้มันยาวแล้วนะเพื่อนก็คงจะเป็นคลิปหน้า เพื่อนคงจะต้องติดตามตอนต่อไป นะครับมันเป็นแบบนั้น ช่างวิทย์ เลิงนกทาสามารถ ที่ จะดัดแปลงในส่วนนี้และประสบผลสำเร็จได้ไหม เพื่อนคอยให้กำลังใจด้วยนะครับ เห็นนะครับตัวต้านทานจะอยู่แบบนี้ แต่เพื่อนต้องดูด้วยนะครับว่าขาตัวต้านทานตัวนี้มันจะมาสัมผัสกับเจ้าตัวน็อต เอามันหลบมาอย่างนี้บีบมันไปอย่างนั้น โอเคไหม กลัวมันจะเลื่อนหายไปไหนติดกาวร้อนเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วแต่มันจะไหลลงไปแบบเนี้ย โอเคไหมครับเก็ตไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องลองของนะครับทีนี้นะ มีคาถาอาคมอย่าแกล้งกันนะครับ ผมจะลองของแล้ว ดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้าเกิดว่าเครื่องทำงานได้มันจะมีไฟแดงเกิดขึ้น มันจะมีไฟเขียวเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ อาจจะต้องไล่เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนัง นะมะอะอุจะพะกะสะนะมะพะทะอะวะตะวัง นี่ไงมันแดงเลยคาถายังท่องไม่จบเลยแดงแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นมีเขียวเลยเว้ย ใส่เข้าไปครับ นั่นไงมันเต็มแล้วแบตเตอรี่เต็มอยู่ตะเก่าแล้ว โอเคไหม ถอดออกไฟมันดับใช่ไหม น่าเห็นไหม เสียบตัวนี้ใส่เข้าไปอ่ะ มันแดงแล้วมันตัดมันเต็มแล้ว โอเคนะครับแค่นี้ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเครื่องนี้ไม่เสียอะไรมากมายนะครับ ตัวต้านทานจำกัดกระแสในส่วนของ ขาซอสนะครับ เสียหายนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องประกอบขันน็อตแล้วมาลองโดยปิดคลิปวิดีโอจบนะครับทีนี้ ง่ายมากเพื่อนเลยใช้เวลามาเนิ่นนานมากจริงๆเลยรูปแบบของช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับในรูปแบบของการซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ของที่ตัดหญ้านะครับ ผมไม่เคยเห็นตัวเขานะตัวนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็มีไฟเต็มอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้นำกล่าว ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็เพื่อเป็น เขาเรียกอะไรอะ สร้างเสริมความรู้นะครับบางคนที่ยังไม่รู้ก็มีโอกาสที่จะได้รู้นะครับ บางคนยังไม่เคยเห็นบางคนยังไม่เคยได้พบเจอกับตนนะครับ ก็จะได้เห็นเป็นแนวทางต่อไปนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆที่กำลังสนใจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็อาจจะต้องกดติดตามช่างวิทย์ไว้นะครับ เผื่อว่าช่างวิทย์จะได้มีคลิปต่อไปที่มันตรงกับที่เพื่อนอยากจะดูนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นคลิปอะไรต่อไป มันก็แล้วแต่งานนะครับ ทีนี้ความตั้งใจของช่างวิทย์ก็คืออยากจะให้ น้องๆนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์ แต่ไม่มีโอกาสได้ร่ำเรียนศึกษานะครับ หรือว่าร่ำเรียนศึกษามาแล้ว อาจจะมีจุดไหนขาดตกบกพร่องในการทำงานไป ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็เลย มาทำการซ่อมแซมในส่วนของที่ขาดไปนะครับ นั่นก็คือเจตนารมณ์นะครับ ก็หวังว่าจะเหลือเกินว่าอิเล็กทรอนิกส์ของ คนไทยบ้านเรานะครับจะพัฒนาจนถึงขั้นว่าสามารถที่จะผลิตใช้งานได้ ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากภายนอกนะครับ นอกประเทศนะ แล้วก็ อาจจะไม่ถึงจุดนั้นก็เพื่อนๆถ้ามีความรู้ทางด้านนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะใช้ความรู้ด้านนี้หาเลี้ยงครอบครัวสืบไปนะครับ คนทำงานเกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์นี้ครับ มันก็เกิดสภาวะเครียด นะฮะ เกิดสภาวะเครียดมากนะครับ แต่ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ก้าวข้ามจุดนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาเล่าสู่เพื่อนฟัง ประสบการณ์ชีวิตมีมากมายหลายอย่างเลย นะครับแต่ละคนก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนช่าง มีความรู้ความสามารถทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริม น้องๆแล้วก็ผู้ที่ยังอยากจะศึกษาและยังไม่เข้าใจ ได้ศึกษาต่อไปนะครับแบบนั้นนะครับ ก็คือ ถ้ามีเวลานะเพื่อนช่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิดีโอไม่สามารถลงในช่องได้ก็อาจจะส่งวิดีโอให้ช่างวิทย์ลงในช่องนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังซะเหลือเกินนะครับว่าเพื่อนก็อาจจะได้ ไม่ใช่อาจจะสิ ได้เห็นการทำงานของช่างวิทย์ไปนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จจนมีไฟเข้าแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มาดูถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ คอมเมนต์เลข6ไว้นะครับ คอมเมนต์เลข6ให้ดูหน่อยนะครับว่าเพื่อนดูจนถึงผมพูดจนถึงจุดสุดท้ายของคลิปวิดีโอนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะต้องลาจากไปเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ